เฮ้ยไอ้ชาวเขาแกพาศพใครมาคว่ำหน้าร้านคนอื่นเขาแบบเนี้ยคนไทยเขาถึงรู้ไหม
เออผมขอโทษครับคือผมจะรีบพาคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับคุณแม่ผมไปหาของป่าแล้วก็ตกหน้าผาครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ คือโรงพยาบาลแล้วเหรอลูก อย่าอย่าไปถึงโรงพยาบาลครับคุณแม่เดี๋ยวผมช่วยอุ้มขึ้นนะครับ
เอาป้านี่ป้ายังไม่ตายเหรอเนี่ย เจ๊บิวพวกเราสองคนรีบพยุงป้าขึ้นรถเร็วๆ
อี ดูสินะทั้งเนื้อทั้งตัวเปื้อนแต่เลือดเต็มไปหมดแบบเนี้ยแกอย่าเอามือไปจับนะปุ้ยไฟ
คุณป้าคะเดี๋ยวหนูช่วยคุณป้าเองค่ะ ไปค่ะคุณป้า
โอ๊ย คนค้าขายแบบพวกเราเนี่ยเข้าเถอะนะรู้ไหมเดี๋ยวจะค้าขายไม่เองเอานะ
โอ๊ยเจ๊บิวช่วยคนเนี่ยมันสำคัญกว่าไหมไร่ของเจ๊เนี่ย
ไปค่ะป้า
ไปเลยพี่
ขึ้นโรงพยาบาลเลย ไปแล้วนะแม่
เจ๊บิวฝากร้านด้วยนะ
โอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ๊ช่วยดูให้วางใจได้เลย แต่ก็ไม่ได้รับปากนี่ ว่าจะช่วยดูให้ขายดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอ่ะ ไปหาคนมาใส่ผักมันดีกว่าใส่เยอะๆเลย ข้อหาบังอาจมาขายของเหมือนกันแข่งกับฉันเนี่ย ใส่ไปเยอะๆเลย สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสนใจผักสดๆจากไร่ของเราไหมคะ
สวัสดีครับ ผมด็อกเตอร์อาร์ตนะครับ คือผมเนี่ยอยากจะทำการซื้อขายผักที่ร้านคุณ อยากจะเอาไปกักตุนที่บ้านซะหน่อยนะครับ ฟักทองลูกนี้ขายยังไงครับ
ของโต๊ะนี้นะคะลูกละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าโต๊ะนั้นน่ะลูกละห้าสิบบาทโต๊ะนั้นขายถูกมากเลยค่ะ
จากที่ด็อกเตอร์รู้มาเนี่ยนะครับ ของถูกไม่ใช่ของดี ผมเอาฟักทองลูกนี้ครับลูกละร้อยบาทใส่ถุงได้เลยนะครับ
ค่ะ อะไรวะ ชอบซื้อของแพง <laughs> นอกจากฟักทองโต๊ะนี้แล้วเนี่ยสนใจผักอะไรโต๊ะนั้นหรือเปล่าคะ
อืม ผักนี่ขายยังไงครับ
ผักโต๊ะนี้นะคะเป็นผักที่สะอาดสะอ้านไม่เหมือนผักโต๊ะนั้นหรอกค่ะมีขี้โคลนอะไรก็ไม่รู้สกปรกมากเลยค่ะแถมยังมีหนอนกับแมลงเนี่ยกัดกินอีกด้วยนะคะ
ฟังดูมีเหตุผลนะครับ อืม ผมว่าผักกองนั้นนะครับ ดูปลอดภัยดี ไม่น่าจะมีสารเคมี คุณดูผักพวกนี้สิ ยังมีโคลนมีฝุ่นติดอยู่เลย ปลอดภัยแน่นอนออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเอาหมดเลยนะครับ เจ๊ เจ๊ มะละกอนี่ ขายยังไงครับ
อ๋อมะละกอนะคะโลละหกสิบบาทเท่ากันสองโต๊ะเลยค่ะแต่ดูลูกนี้สิคะ สวยงามเพราะว่าใส่สารเคมีค่ะดูสิคะหนอนแมลงเนี่ยยังไม่กล้ามาเกาะกินเลยค่ะ แต่ว่า ของโต๊ะนี้เนี่ยเป็นมะละกอออร์แกนิกธรรมชาติสุดๆไม่มีสารเคมีค่ะ แต่ว่ามีหนอนสองสามตัวไม่เป็นไรหรอกนะคะ
อี ผมเป็นถึงด็อกเตอร์ จะให้ผมกินมะละกอร่วมกับหนอนร่วมกับแมลงพวกนี้ผมไม่เอาหรอกครับ มองมะละกอลูกสวยลูกนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือเจ๊สับสนไปหมดแล้วค่ะเมื่อกี้ด็อกเตอร์เป็นคนบอกเองว่าชอบกินผักออร์แกนิกไม่ใช่หรอคะ
ก็ใช่ครับแต่เนี่ยผลไม้ สารเคมีที่จะติดอยู่บนแค่เปลือก ส่วนผมเนี่ยกินเนื้อข้างใน ใส่ถุงให้ด้วยนะครับ
ลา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  เจ๊บิวเจ๊บิวขายของร้านฉันหมดเลยเหรอ
ใช่ขายของเธอจนหมดจนลืมขายของตัวเองแล้วเนี่ยเอาไป
ขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเย็นฉันจะพาเจ๊บิวไปเลี้ยงหมูกระทะนะ
แล้วในมือนั่นถืออะไรมาน่ะ
อ๋อใบเนี้ยเหรอก็ฉันไปส่งคุณป้าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก่อนเข้า ไอ ซี ยู อ่ะคุณป้าก็ตะโกนบอกลูกชายแกว่าให้ซื้อหวยตามทะเบียนรถที่ฉันนั่งมาลูกชายป้าก็เลยแบ่งหวยให้ฉันใบหนึ่งอ่ะ นี่ก็ใกล้จะเวลาหวยออกละ สาธุถ้าฉันถูกหวยขึ้นมาก็คงจะดีเนาะฉันจะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาขายผักแบบเนี้ยเหนื่อยก็เหนื่อยต้องตื่นเช้าอีก
เพ้อเจ้อ
เจ๊ ยังขายไม่หมดอีกเหรอครับครับ
ลืมซื้อผักอะไรเหรอจ๊ะ
ด็อกเตอร์ซื้อของจากเจ๊ไปตั้งเยอะตั้งแยะ ด็อกเตอร์ลืมขอของแถมจากเจ๊นะครับ งั้น ผักกองเนี้ย ด็อกเตอร์ขอเป็นของแถมแล้วกันนะครับและเดี๋ยวด็อกเตอร์จะมาอุดหนุนใหม่ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับเจ๊
ยินดีค่ะ โอ้ย นอกจากขายผักให้คนอื่นจนหมด เงินไม่ได้แถมยังต้องมาขาดทุนอีกเหรอวะเนี่ยโอ้ย
อะไรของเจ๊เนี่ย บ่นเป็นคนแก่เลย
ประกาศ หวยที่ออกประจำงวดนี้ ห้า
ห้า
เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
สอง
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 แปด
แปดสองอีเจ๊บิวกูจะรวยแล้วกูถูกหวยแล้วกูไม่จำเป็นต้องขายผักอีกต่อไปกูจะโชคดีอะไรขนาดนี้วะ กูไปขึ้นหวยดีกว่า
ทำไมกูสวยอย่างนี้วะเนี่ย กลับบ้าน ขายแม่งแล้ว